ประเด็นที่ต้องพูดถึงในเช้าวันนี้แหมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามันฮอตเหลือเกิน ไม่คาดคิดว่าหลังจากช่วงนี้ไปเราจะต้องระมัดระวังเรื่องการเข้าส้วมของเรา
อ๋อ
นะเพราะว่า
น่ากลัว
คือดูภาพของงูที่มันฉกขึ้นมาฉกบ้างไม่ฉกบ้างนะฮะแต่ว่างูในส้วมถือว่าเป็นปรากฏการณ์
เนี่ยเฮ้ย
โอ้ยไม่เอาอะกลัวงูอะ
หลอนน่ะ
ไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะงูโผล่ชักโครกกระแสมาแรงมากช่วงนี้
อ๋อ
ใครที่กลัวงูก็หลับตาดูหน่อยแล้วกันนะฮะฟังไปฟังไป
ไม่ดูเลย อืมอืมอืม
กลางสัปดาห์ที่แล้วเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทราจำได้ใช่ไหมฮะนะฮะ
อ๋อ
กำลังนั่งส้วมอยู่แล้วก็มีงูเหลือมเนี่ยยาวกว่าสามเมตรโผล่ขึ้นมากัดอวัยวะเพศนะฮะ
โอ้โห
อาการตอนนี้พี่เขาปลอดภัยแล้วนะครับ
อือหือ
และอวัยวะเพศก็ยังอยู่นะฮะไม่ต้องกลัว
ค่ะ
บางคนต้องคิดว่า
นึกว่าหลุดไปเลย
มันหลุดไปไหม
ขาดไปแล้วยังไม่ขาดนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ได้หายไปยังมียังมีครบนะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้เกิดขึ้นที่เพชรบุรีครับ เป็นงูแสงอาทิตย์ครับคุณผู้ชม
โอ้ย
อืม
ตาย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 
เจ้าของบ้านนี่เป็นผู้หญิงโชคดีที่เห็นก่อนนะครับและแจ้งกู้ภัยได้ทันนะฮะ
โอ้ย โอ้ยน่ากลัวมาก
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะมีที่สมุทรปราการอีกครับ
ยังมีอีก
เฮ้ย
ก็มีคนแชร์ภาพเหมือนกันนะฮะ ที่บริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งครับงูเหลือม
โอ้ยเปิดเข้าไปช็อกไหมเนี่ยเป็นลม
เหมือนผ้าพันคอพาดไว้อะ
น่ากลัวมาก
เอ็ม เอส เอ็ม เอส
อ๋อแอร์เมสพาดไว้อะ
เอ็ม เอสรุ่นรุ่นงูเหลือมรุ่น้พี่เหลือมนะ
โอ ย
อ๋อ
ฮะก็งูเหลือมตัวใหญ่นะครับขดอยู่ที่ฝาชักโครกนะเจ้าหน้าที่เรียกกู้ภัยมาจับได้ทันคุณผู้ชมดูภาพนี้สิถ้าคุณตื่นมาเดินเข้าส้วมแล้วคุณเห็นสิ่งสิ่งนี้
เจออย่างนี้อ่ะ
อันดับแรกคุณจะทำอะไรธัญญา
เป็นลมก่อนเลย
โอเค
อ๋อ เป็นลมอยู่ข้างหน้ามันนั่นแหละอยู่หน้างู
คงล้มอยู่ตรงนั้นแหละเออ
อ้นน่ะอ้นล่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ก็ไปอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นหน้าบ้านเลยอ่ะคือโดดโดดออกไปเลยไม่เอาอยู่ไม่ได้กลัวงู แล้ววอดอถ้าวอดอ
กรี๊ดแตกเลย
คิดแต่
คิดอย่างนี้
เกลียดเกลียดงูมากเป็นคนที่เกลียดงูมากและกลัวงูสุดๆนะฮะ
โอ้ ไม่ได้เหมือนกันเลยแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะเหล่านักแสดงเนี่ยเขาก็ตื่นตัวมากกับเรื่องนี้นะ
อืม
อืม
ท่านแรกเลยเนี่ยนะคะที่เขาโพสต์เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือคุณต้นหอมเนี่ยโพสต์ภาพโถส้วมพร้อมกับมีข้อความด้วยโอ้ยเครียดใครช่วยคิดส้วมกันงูทีเธอ ถึงขั้นต้องมีส้วมกันงูกันแล้วนะ
อืม
นี่คือดีเจต้นหอมใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็มีพี่ก๊อฟเบญจพลนะคะแก้ปัญหาโดยการนั่งบนโถส้วมไม่เอาซีแบบนี้เขาก็รณรงค์ว่าอย่าขึ้นไปเขย่งก้าวกระโดดบนนั้นมันอันตราย
ใช่ใช่ ค่ะ เดี๋ยวเกิดมันนะแตกเต
อืม
เออเฮีย
อขึ้นมาล้มไปอีกโอ้ยพี่ก๊อฟ
ใช่ คุณแท็กพลันยูนะคะ
เพราะชอบภาพที่สุดเลย
ก็ ก็ขึ้นไป
ดูดิโอ้มันดูเซ็กซี่
ไปแคทวอล์กบนนั้น
เซ็กซี่มาก
นี่ นุ่งกระโจมอกด้วยอ่ะจัดเต็มมาก
แท็ก อันนั้นน่ะมันจะปลอดภัยจากงูแต่ว่าสิ่งปฏิกูลจากตัวเธอมันจะไปอยู่ตรงไหนล่ะ มันไปอยู่บนฝาโถเซ่ แล้วก็พี่นุ้ยเชิญยิ้มนะคะถึงขั้นปีนบันไดเลย
อันนี้เนี่ย ครีเอทีฟสุดๆเออ
อันเนี้ยอันเนี้ย หน้าท้องได้ได้ได้แบบว่าซิกแพคด้วยนะเกรงเกรง
อันนี้สุดๆเฟิร์มหน้าขาเฟิร์มขาหนีบและหน้าท้องใช่
หน้าท้องใช่ เออนะ
และและและคาดว่าคงจะเล็งได้ถูกเป้าแน่นอน
ก็คิดกันไป
จริง
ดูจากท่าแล้ว
อันนี้จะมีอะไรกระเด็นได้นะพอหล่นปุ๊บกระเด็นกลับขึ้นมา
ก็ก็ก็ถือว่าตอนนี้ช่วงนี้มันกระแสมันมาแรงมากนะดาราก็ต้องมีการโพสต์กันเป็นเรื่องปกตินะฮะคิดว่าช่วงวันสองวันนี้ก็คงจะมีภาพที่แบบครีเอทีฟกันมากขึ้น
โอ้ย ใช่
เนาะ
บางคนอาจจะหยิบงูขึ้นมากัดอะไรประมาณเนี้
โอ้ย
โอ้
ยไม่แน่นะไม่แน่นะ
ย ไม่แล้วตอนนี้เป็นไหมเข้าห้องน้ำอ่ะรู้สึกแบบดูดูกลัวไหม
ดูตลอด แล้วก็เรามีความรู้สึกว่ามันมาโผล่มาได้ทุกที่เลยเหรอจริงๆเหรอมันมา
ตื่นเต้น
ถ้า
จากไหนอะไร
ถ้า
เนาะ
ยังไงอะ
เกิดว่าวันไหนเนี่ยงูสามารถเนี่ยขึ้นมาได้ถึงชั้นสิบเจ็ดอย่างคอนโดบ้านผมเนี่ยวันนั้นแหละมีหนาว
นี่ไง
คือถ้าวันไหนเขามีการรายงานข่าวนะว่างูเนี่ยขึ้นมาถึงคอนโดชั้นสูงๆเนี่ยวันนั้นผมจะถามเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ
เออมันขึ้นมาได้ยังไง
อืม
เออมันมาได้ยังไงนะ
อืม
ถ้างูขึ้นชั้นสิบเจ็ดได้มันก็ต้องมีสิงโตมาได้สักวันนั่นแหละ
สิงโต
แต่มันเอาจริงๆระหว่างคุณนั่งทำภารกิจอยู่เนี่ยมันมันมีความเสียวนะ
นี่ไง
มันมีความเสียวว่าอย่างเช่นของวูดดี้เนี่ยมันเสียวแน่นอนว่าน้องจะโดนกัดหรือเปล่า
โอ
เออมันน่าไม่สบายอ่ะ
อย่างโอ๊ตกับ้ธัญญาเนี่ยมัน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 ไม่รู้จะฉกอะไรนะ
ใช่เพราะผู้หญิงของผู้หญิงมันจะอยู่ในเบ้าไงมันจะมันจะไม่ได้ห้อย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ๊ยนะโอ๊ยเราเราไม่ต้องอธิบายขนาดนั้น
ของผู้ชายเนี่ย มันจะห้อย ของผู้ชายเนี่ยมันจะห้อยเป็นพวงไง
ใช่ไง
ดังนั้นเวลามันงูมันขึ้นมาแล้วก็งับทันทีแต่ถ้าเราเป็นผู้หญิงเรารู้สึกว่ามันมันมันจะปลอดภัยกว่าหรือเปล่าใช่ไหม
ปลอดภัยกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรนะ
โอ๊ยตายละพูดอะไรกันเนี่ยแต่เช้า
โอ้ ยไม่
แต่ของผู้หญิงหรือว่ามันเห็นแล้วมันเข้าสิงเลยเข้าใจป่ะเข้าเลยเหมือนเข้าไปเกิดใหม่อะไรประมาณเนี้ย
อ่ะ โอ๊ยนี่เรามีวิธีป้องกันนะคะป้องกันไม่ให้งูเข้ามาในบ้านซึ่งมีวิธีออกมาบอกแล้วเขาบอกว่าให้เอาน้ำมันกลิ่นฉุนๆเนี่ย
ยังไงคุณดีคะ อืม
ราดรอบบ้านก็คือว่างูเนี่ยจะไม่ชอบกลิ่นฉุนก็จะไม่เลื้อยเข้าบ้านนะคะแล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือเอากรวดเนี่ยมาโรยมาโรยรอบบ้านเพราะว่างูเนี่ยเวลามันเลื้อยใช่ไหมถ้ามันเจอกรวดเนี่ยมันก็จะแบบไม่ชอบ
ครับ อืม
มันก็จะเลื้อยไปที่ใช่ไม่คล่องตัวก็จะเลื้อยไปที่อื่นไม่เข้าบ้าน
อ๋อไม่คล่องตัว จ้ะ
และอีกวิธีหนึ่งเลี้ยงสุนัข คือสุนัขก็จะเห่าเราจะได้รู้แต่ว่าก็อย่าให้งูกินสุนัขก่อนละกันเนาะ
อืม เออก็นั่น
แต่
ใช่ไหม
น่ะสิ
บางบ้านนี่สุนัขโดนกัดไปแล้วนะ
เออ
เออเออ
เออใช่นี่ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะแล้วอีกวิธีหนึ่งวิธีที่สี่เขาบอกให้ติดแผ่นกันงูคือให้ติดไว้ที่ผนังหรือว่าเสาไฟเพราะว่างูเนี่ยจะไม่คือเหมือนแบบมันจะมีความลื่นอ่ะงูก็จะไม่เลื้อย
อืม จ้ะ
ครับ
ไปตรงนั้นที่ลื่นๆนะคะและอีกวิธีหนึ่งเขาบอกว่าให้ใช้ตะข่ายหรือว่ามุ้งลวดให้ติดบริเวณที่งูแบบดักงูไม่ให้งูเลื้อยผ่านเหมือนอย่างเงี้ยท่อเขาอาจจะมีท่อน้ำทิ้งที่มาจากชักืโครกอะไรเงี้ยก็ให้เอาตะข่ายเนี่ยไปปิดไว้
อ ม มามีถ้ามันเข้าไปแล้วเราก็ไปปิดไม่ให้มันออกอีก
ไม่ปิดไม่มันออก เออนะไม่ให้ออกแล้วก็ตรวจดูก่อนว่ามันมีหรือไม่มีนะคะแล้วเขาบอกว่าให้ทำความสะอาดบ้านให้ดีเพื่อที่จะกำจัดสิ่งสกปรกแล้วก็ไม่ให้มีแหล่งอาหารงูก็คือหนู
จ้ะ
บางทีเนี่ยมันเข้าไปในท่อเพื่อที่จะไปกินหนูเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะดูแลบ้านให้มีความสะอาดนะคะแล้วอีกข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรากดชักโครกแล้วกดไม่ลงเนี่ยให้ลองใช้น้ำยาล้างห้องน้ำหรือโซดาไฟเนี่ยราดไป
อืม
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 ถ้ายังเกิดยังกดไม่ได้ชักโครกไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องโทรไปเลยหนึ่งเก้าเก้าบางทีมันอาจจะมีงูซ่อนตัวอยู่ในนั้น
เออ
อ๋
นะคะ
หนึ่งเก้าเก้านี่เขาจะ
อ
อ่า
มาช่วยกำจัดงูเนอะ
ใช่
ใช่
อืม
ใช่แล้วโทรเลยจำไว้เลยนะคะหนึ่งเก้าเก้า
แต่บางคนโทรไปก็ไปเล่นไงมีไม่มีก็โทรแกล้งบางทีเขามาก็มีมั่งไม่มีมั่งอย่างเงี้ยต้องต้องไม่
เออเออ
อืม
แกล้งเขานะเพราะว่าพอถึงวันที่เราเดือดร้อนจริงๆอ่ะเขาจะได้มาช่วยเหลือเราได้นี่พูดกลัวมาก
ครับ
กลัว
กลัวงู
<laughs> คนกลัวงู
แต่คิดว่ามันคงเป็นกระแสช่วงนี้เพราะว่ามันเจอหลายกรณีซ้อนกันไง
อือหือ
ช่วงวันที่ผ่านมาแต่ว่างูในโถส้วมเนี่ยมันมีมานานแล้วในบ้านเราแล้วก็มีมาเป็นเรื่องปกติแต่เผอิญว่าบางเรื่องเนี่ยอาจจะไม่เป็นข่าวล่าสุดมาโดนงับ
อ๋อ อ๋อ อืม
ใช่ไหมล่ะที่ที่ผ่านมา
ใช่
แล้วมันหลอนมาก
น้องชายของพี่ก็โดนงับซะมันก็เลยกลายเป็นข่าวที่ผ่านมาอีกสองเคสเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มันไม่ได้งับใครเพียงแต่ว่ามันมันใหญ่เหลือเกิน
แล้วมันไปอยู่
โอ้
นะครับ
ตรงนั้นน่ะเนาะเฮ้ย
เออ
มันพลาดอยู่ไง
หลอนหลอนหลอน
ระวังไว้หน่อยละกันใครที่อยู่บนคอนโดชั้นสูงๆไม่ต้องวิตกกังวลนะฮะมันโอกาสที่มันจะขึ้นไปมันน้อยมากหรือใครที่อยู่หมู่บ้านโครงการที่เขามีการแบ่งแยกแยะบอกเขาเรียกว่าบอกอะไรนะอ้น
บอกเกลอะ
เออนะ
เขาเรียกว่าใช่เปล่าวะ
บอกเถอะ
อะไรนะ
<laughs> นี่คิดเอง
<laughs> บ่อพักอ่ะบ่อพักของ
บอกพัก
เออ
เสีย
อืมนะ
นะครับ
เออ
คะ
ลองเช็คดูลองเช็คดูนะฮะ
พี่บอดอบนคอนโดอ่ะไม่มีงูนะแต่มีผี อ่ากลัวผีป่ะกลัวผีเปล่า
อ้าว มีผี แล้วเอามาจากไหนว่ามีผี
คิดขึ้นมาเองอะให้เขายังไงก็อยากให้เขากลัวให้ได้ <laughs> กลัวผีเปล่า
เครียดเลยเครียดเลยบอกไม่อ้นนี่มาแปลกไม่มีงูแต่มีผีเออ
เออ เออก็สองอย่าง
แล้วไปไม่ถูกเลย
คือคิดเองว่ามี
งูก็กลัวผีก็กลัวนะ
นี่ไง
อืมนะ
เออ
กลัวหมด
โอเคก็ระวังกันด้วยนะคะเข้าห้องน้ำก็ตรวจทานให้ดีนะคะว่ามีอะไรในชักโครกหรือเปล่า
จ้ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูก
อะไรครับกดเลยครับกด
เข่า
อะฮะกด
เลยครับ
ก็พอค่ะ
ตรงลูกอะฮะ
กด
เดี๋ยวลูก
ตรงนี้ตรงนี้ตรง
เลยครับ
ตกใจ
กดเ
นี้
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ
ลย
subscribe นะครับกด
โอ๊ยงงไปหมด กด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ